ผัดเผ็ดปลาหมึกกับปลาดอลลี่ เมนูแซ่บๆมาอีกแล้วค่ะ จ๊วดๆยามเย็น พริกแกงตำเอง วันนี้พริกแกงเราใส่ข่าไป3แว่น หอมมากๆเลยค่ะ หอมใบโหระพาด้วย ตำพริกแดงจินดากับกระเทียม ใส่ข่าไป3แว่น เพิ่มความหอมไปอีกนะคะ ตำพอหยาบใส่กะปิไปครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดพริกแกงในน้ำมันให้หอม วันนี้พริกแกงของเราหอมมากๆเลยค่ะ พอพริกแกงหอมได้ที่แล้ว เราใส่ปลาหมึกกับปลาดอลลี่ลงไปผัด ปลาหมึกเอาไปลวกน้ำ1น้ำนะคะ เพื่อให้น้ำปลาหมึกจะได้ไม่ออกมาเยอะ ใส่น้ำปลาค่ะ ช่วงนี้ ให้หอมๆ เพื่อที่ปลากับปลาหมึกจะได้ดูดน้ำปลาเข้าไป น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำล้างครกพอขลุกขลิก ผัดให้ปลาสุกค่ะ ปลาหมึกสุกง่ายอยู่แล้ว ชิมรสให้ได้ที่นะคะ ออกเค็มหวานนัวๆ กลิ่นหอมยั่วๆ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ พอปลากับปลาหมึกสุกแล้วใส่ใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้า ใส่ใบโหระพา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ หอมยั่วๆ ขอข้าวร้อนๆ สักจาน อร่อยค่ะ สุดยอดๆ เลยค่ะ